กล่าวสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับกล่าวสวัสดียามแลงนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่อง KruArt channel นะครับ หรือครัว KruArt นั่นเองนะครับ มื้อนี้ ก็มีเมนูนะครับ มาแนะนำนะครับ มาชวนพี่ชวนน้องกินนี่ละนะครับ อันนี้ก็บ่ได้พาพี่พาน้องเฮ็ดดิไปซื้อเขาเจ้ามา คิดอยากซะเด้ ออกจากเวรแล้วก็คิดอยาก โอ้ย สมแขวอยู่ซั่น บ่เว้าหลายดอกกินโลดมา ผมสิพากินนี่มาเบิ่งก่อนนี่เอ้ย พวน ตำป่าพะนะ ยายนั่นว่าใส่ ผมเห็นปลาแดกเพิ่นหอมหอมพี่น้อง ปลาแดกหอม เพิ่นนี่บัดสิใส่ให้แต่น้ำผมว่าโอ้ยเอาตอนใส่น้ำแหน่อีแม่พะนะอ้วน เว้ยได้ปลาแดกตอนมาพร้อมมา แซ่บๆกับผมนี่มา แซ่บๆกับผม ใส่จากคำใหญ่ๆกัน ให้มันสมอยากให้มันสมแขว น้ำลายไหลยั่วๆออกเว้นเหรอ พี่น้อง ถั่วพู แซ่บเด้อครับแซ่บ เนี่ย กินบ่ต้องเกรงใจผู้ใดดอก นี่ผักแก้มก็มี มะเขือ ซื้อมาตลาดเนี่ย ปลูกไว้อยู่โรงเรียนนั่นบ่ทันได้ใหญ่ เพาะไว้อยู่โรงเรียนอยู่มะเขือ ในบ่ทัน แกงกับผัก นี่แหละครับพี่น้อง วิกฤตโรคระบาดเนาะ เอาไปกินหยังก็บ่ได้ เลิกเรียนแล้วออกเวรแล้ว หาซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดกิน ซื้อก็มากินห้องอยู่แล้ว ปลอดภัยเนาะ เซฟกับความไว้ก่อนกันเนาะครับ เซฟเจ้าของไว้ก่อน เซฟเจ้าของไว้ก่อน โอ้ บ่กินเหี่ย ถั่วพูก็กรอบแซ่บ ปลาแดกตอนแหมพี่น้อง พู้นน่ะ มีฮอดผักกะแยง แม่ค้าลาวให้มา เอาผักกะแยงไปกินแหน่เด้อคุณครูพะนะ โอ้ย ผมก็เอา ขอบคุณครับคุณแม่พู้นแหล้ว หอมเฮียนๆ พู้นแหล้ว ผักกะแยง <laughs> อื้อหือ หอม เพีย เพีย โอ้ย เห็นแล้วของแท้ละบาด เพีย เห็นแล้วพี่น้อง เนี่ย แนวผมบอกให้เพิ่นใส่มานี่ นี่ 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 ปลาแดกตอน ว้าว โอ้ย ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า เอ้ย เอาพิซซ่ามาแลกก็บ่ยอมเด้อ สัตว์ว่าได้ปลาแดกตอนน่ะ <laughs> แซ่บคัก แซ่บคัก นี่ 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 บาดนี้ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ปลาแดกตอนสีกลางออกแล้วบาดนี้ เนี่ย ฟาดโลด คำนี้ หอมขึ้นดัง แซ่บคักเด้อครับ เนี่ย กินปลาแดกเตะดังหึนๆ หอมห่วยๆ แม่ค้าลาวก็ฟ้าวขายเด้ เพิ่นย้านเคอร์ฟิว ฟ้าวขาย ฟ้าวขาย ช่วงนี้ก็ อุดหนุนซอยกันไปครับ ประคองซอยกันไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าไป ก็เลยค่อนว่า พอได้มีรายได้ตื้มกันครับพี่น้อง โควิดนี่มันหลาย มันหลายอีหลี มันกระทบไปทุกอาชีพแหละตอนเนี้ย แต่เราก็ต้องกิน กินเพื่อให้มันมีแฮงสิได้มีแฮงไปสู้ กินให้มันมีแฮงก่อน นั่นเรา กินข้าวบ่แซ่บมันบ่มีแฮงไปสู้กับโลกเด้ มากินกับผมเนี่ยมากินนำผมเนี่ยตำป่า โอ้ แม่ค้าเพิ่นให้ฮอดผักบุ้ง บอกว่ามักกินผักเด้ครับแม่ค้านะ โอ้ยเพิ่นป้อมให้ป้อมให้ พูดน่ะ ฮอดผักหอมปี ให้มาเบิดเลย <laughs> มีแต่ฮักคักแม่ค้าก็ได้ โอ้ มาพี่น้องคำใหญ่ๆเอาลวด มาเบิ่งจ้ะ เพิ่นให้หลายอยู่เด้ ว่า โอ้ให้หลายครับ ล้นถาดเลย เพิ่นให้หลายครับให้หลายครับ เอาแล้ว ใส่จักตัวกันนะ ปลาแดกตอนนี่ เห็นให้เพิ่นใส่ให้สองสามตัว โอ้นี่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 พี่น้องเห็นเนาะเห็นเนาะ เปิดไหปลาแดกมาหอมห้วยห้วย ผมว่าห้วยใส่ตัวให้ผมจักสองสามตัวเนี้ย เยี่ย ของแซ่บ แต่พ่อแต่แม่พากินจั่งซี้ สีกปลาแดก สีกปลาแดก โอ้ย คิดฮอดบ้าน วอยวอย ฝนตกรินจ่อยเด้อเดี๋ยวนี้ อยู่เนี่ย โอ้ย บรรยากาศดีครับ ที่คันออกไปไสบ่ได้คือเก่าน่ะ ดูแลเจ้าของ ถึงบ่ให้กักตัวก็บ่ออกไปไสเด้อนี่ ย้าน ยามใดบุมันสิเซาไอ้เพีย โรคอันนี้ เพียวๆ พี่น้อง เพียวๆ โอ้ย ขึ้นดังเลย หอมขึ้นดังเลยครับ โอ้ย แม่ค้าลาวก็ให้หลายโพด เพิ่นให้หลายคักขนาดเลยครับ กินบ่เบิดเด้บัดนี้ สิอิ่มแล้วเด้บาด ให้มาหลายโพด สิบ่ได้ใส่ตู้เย็นไว้นะผมว่า โอ้ กินบ่เบิด เอาเด้ครับพี่น้อง บัดนี้ ผมสิอำลาพาจากเด้บัด อำลาพาจากเด้ครับ ถ้ามักนะครับ ถ้ามักก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้บักหลาแน่นะครับเนาะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ลาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ